สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาไม้เขี่ยเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาหานะคะ เดินทางมาจากชลบุรีนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าลูกค้าของอาจารย์หมอปลาวันนี้เป็นอย่างไรไปบ้างมาบ้างนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ วันนี้เดินทางมาจากไหนกันคะ
อ๋ออันนี้มาจากสมุทรปราการ
อันนี้มาจากสมุทรปราการนะคะ
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อ มาจากสมุทรปราการนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
เป็นคอบ่าไหล่
คอบ่าไหล่ค่ะ และหลังทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คอหันได้แล้วค่ะ
อ่าไหนหันให้ดูหน่อยคะโชว์
หันไม่ติดแล้วปกติจะแขนจะติด
ไม่ติดนะคะ ไม่ไม่ติดไม่ตึงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วที่ทำหัวเข่าไปเป็นไงคะ
ก็นั่งยองๆไม่ไม่ดังแก๊บแล้วไม่ไม่เมื่อยแล้ว
อ๋อ ไม่เมื่อยเหรอคะ ไหนมาโชว์นั่งยองๆให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะ ที่ปวดหัวเข่ามานะคะ นี่นั่งยองๆได้นะคะ ไหนยืนยืนนะคะ ไม่ดังก๊อบแก๊บเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้คือการทำคอบ่าไหล่และหัวเข่าด้วยนะคะ ใช้ได้ไหมคะ อาจารย์หมอปลาทำให้
ค่ะโล่งเลยค่ะ
โล่งเลยเหรอคะค่ะขอบคุณค่ะ และคุณพี่เป็นอะไรมาคะ
โอ้โห อันนี้เป็นหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่หัวมายันเท้าเลย เป็นรองช้ำ
ค่ะ แล้วก็
เป็นคอบ่าไหล่นะเป็นอยู่แล้วเป็นแขนใช่มือ
อ่า ที่เป็นสะโพก อ่า มือ
มือชา
กระดูกทับเส้นที่สะโพกแล้วลงขาที่ทำไปวันนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ที่นั่งยองๆไม่ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ไม่ได้ อันนี้ก็
วันนี้อันนี้ทำกระกระดูกทับเส้นที่สะโพกแล้วลงขาด้วยนะคะ ไหนนั่งยองๆให้ดูหน่อยสิคะ
โอ้โห ไอ้ยะ
นี่นะคะ นี่นะคะ นั่งยองๆลุกขึ้นพึบพับได้ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน
เออ ได้แล้ว
ค่ะ และคุณพี่เป็นอะไรมาคะ
เป็นคอบ่าไหล่แล้วก็หัวเข่าครับ เล่นกีฬาเตะบอล
เตะบอลใช่ไหมคะอ่ะทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะไหนยกแขนชูสิคะ
ครับ
นี่นะคะ ยกแขนที่สุดแล้วนะคะ ค่ะ ทีแรกมายกไม่ได้เลยนะคะ คนนี้ไหนนั่งยองๆให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะ นั่งยองๆได้ขนาดนี้เลยนะคะ ไหนลุกขึ้นเลยคะ นี่นะคะ ปวดไหมคะ ตรงนั้นที่เป็น
ไม่ปวดแล้วครับดีดีขึ้นเยอะเลยครับ
ไม่ปวดแล้วนะ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งปากเสียงของคนสมุทรปราการนะคะ ที่มาทำกับอาจารย์หมอปลารับประกันนะคะว่าเยี่ยมขนาดไหน
เออ
อยากให้มาครับ
อยากให้มาทดลองดู
อยากให้มาลองสัมผัสและจะรู้
ใช่แล้วจะรู้
ค่ะ
มันมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้ต้องมา
ดี ดีกว่าเรากินยาแก้ปวดค่ะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่
โอ้ยินดี
ไว้ใจและเชื่อใจในการทำของอาจารย์หมอปลาว่ายังไงก็ต้องหายและก็ดีขึ้น
ยินดี
ค่ะ วันแรกเป็นไงเห็นผลเลยไหมคะ 80%
เออวันแรกไปเบาตัวขึ้น
เบาลงครับเบาลง
เบาเบาเบา อันนี้ตอบได้เลย
ดีขึ้น
ค่ะ
ว่าเบาขึ้น
อยากให้มาลองกัน
เห็นผลทันตา
อยากให้มาลองใช่
เยอะๆมาลองสัมผัสกัน ครับ
ค่ะ ทุกคนคะ
ลองดู
ถ้าใครเป็นกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกแล้วลงขานะคะ
ทรมาน
มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้คุณ 80%ยังไงต้องหายปวดแน่นอนค่ะ ปวดหัวเข่านะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายปวด 80%ต้องหายปวดหัวเข่าแน่นอนค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น วันนั้นนะคะ อาจารย์หมอปลาสามารถทำให้ยกแขนขึ้น 80%ยังไงต้องยกแขนขึ้น และหายปวดแน่นอนค่ะ โดยการแกะเส้นกับอาจารย์หมอปลาอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดานะคะ อาจารย์หมอปลาฝากไว้หน่อย เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์หมอปลา 0931547265 นะคะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่ที่อยุธยานะคะ ค่ะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ที่มาวันนี้ ยินดีด้วยนะคะที่หายกันแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ